เจ เค โน นำเสนอบ้านสไตล์ลอฟนะคะ แปลงนี้นะคะเจ้าของขายขาดทุนเลยค่ะทุกท่านยอมขายขาดทุนเพื่อปลดภาระนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะทุกท่าน เป็นบ้านสไตล์ลอฟนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ อยู่สันนาเมง สันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ราคาสนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ ยอมขายขาดทุนเลยนะคะทุกท่าน เพราะว่าปก- ปกติแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตอนที่เจ้าของเดิมซื้อนะคะ ซื้อที่ดินสร้างบ้านก็ สองล้านกว่าแล้วค่ะ แต่ยอมขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ มีบ้านให้พร้อมนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่โทรคุยได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ